สวัสดีค่ะ ตู่ค่ะ ยุพาวดีบุญกล้าค่ะ ที่ปรึกษาการขายนิสสันเมกาออโตโมบิลสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับบริการหลังการขายที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านกังวลกันนะคะ ตอนนี้นิสสันเรามี 4 คำมั่นสัญญาให้ลูกค้าที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนิสสันนะคะ ที่ยังกังวลเรื่องบริการหลังการขายของเราอยู่มาให้ลูกค้าจะได้สบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ1นะคะก็คือ ก่อนที่ลูกค้าเนี่ยจะนำรถเข้ามาซ่อมนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจซ่อมทางช่างเราเขาจะมีประเมินราคาพวกอะไหล่ให้ก่อนนะคะ เพื่อความโปร่งใสแล้วก็สบายใจของลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะซ่อมต่อหรือจะยังไงก็แล้วแต่ลูกค้าตัดสินใจแต่ทางเราจะแจ้งราคาให้ลูกค้าทราบก่อนนะคะ ค่ะต่อไปข้อที่2นะคะก็คืองานซ่อมของเราเนี่ยจะทำด้วยใจบริการงานอย่างแบบคือมีมาตรฐานและคุณภาพที่ดีนะคะ พร้อมกับรับประกันให้พร้อมกับรับประกันอะไหล่งานซ่อมของเรา 1 ปีหรือ 20,000 กิโลให้ลูกค้ากันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนข้อต่อไปคือข้อที่3นะคะ เราจะมีรถให้ลูกค้าใช้ระหว่างซ่อมด้วยนะคะ แต่มันก็มีอยู่ 2 กรณีก็คือกรณีที่ 1 รถซ่อมนานเกิน 24 ชั่วโมง ข้อ 2 ก็คือรถที่กำลังซ่อมอยู่ไม่มีอะไหล่ที่อยู่ในคลังสต็อกเรานะคะ มีความจำเป็นต้องสั่งอะไหล่นั้นนะตรงนี้เราก็คือจะมีรถให้ลูกค้าไว้สำรองใช้นะคะ แต่ก็จะไม่รวมเกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุต่างๆนะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ คือตรงนี้เรียกว่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงค่ะ ลูกค้าซื้อรถใหม่ตรงนี้จะมีให้อยู่แล้ว แต่ถ้าลูกค้าที่ใช้รถไปจนแบบ 3 ปี 4 ปีหรือ 5 ปีไปแล้วค่ะ ช่วยเหลือฉุกเฉินตรงนี้จะไม่มี แต่ถ้าหากลูกค้านำรถเข้ามาเช็คระยะที่ศูนย์ของนิสสันเราทุกๆ 6 เดือนนะคะ เราจะมีบริการ Roadside Assistance หรือช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ใช้ไปตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ แต่ก็ยังต้องนำรถเข้าศูนย์เรื่อยๆนะคะ เป็นไงกันบ้างคะคำมั่นสัญญาของนิสสันของเรา ก็คือสามารถสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าได้เลยทีเดียวนะตู่ว่านะคะ ลูกค้าที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนิสสันนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องลังเลค่ะ ตัดสินใจได้เลยค่ะ บ๊ายบาย